สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับร้านไอซ์เกษตรยุคใหม่นะครับ หรือว่าภูมินทร์อะไหล่ยนต์ครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งโรตารี่นะครับ โรตารี่เมตร 60 เมตร 60 นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวเมตร 60 ยาวๆเลยนะครับ ที่มีอยู่หน้าร้านตอนนี้ครับ เริ่มที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโชคชัยนะครับ เมตร 60 พร้อมย้อยปั่นครับ 25,000 25,000 ครับ สภาพประมาณนี้ใช้งานได้นะครับ ถัดมานะครับเป็นเจริญชัย เจริญชัยตัวนี้ก็ 23,000 ครับ พร้อมย้อยปั่น 23,000 ครับ ถัดมาอีกตัวนะครับ SBK ตัวนี้บ่มีย้อยให้นะครับ 19,500 19,500 ครับ บ่มีย้อย ถัดมานี่ก็ SBK กันครับ มีย้อยให้ 23,500 23,500 นะครับ ใบก็ถือว่างามอยู่นะครับ ถือว่างามอยู่นะครับ โอ้ มาพ้อกันทางหลัง หญ้ากำลังขึ้นครับ ฝนตกดีหลายช่วงนี้ โอ้ บ่แม่น ตัวนี้เมตร 80 ตัวนี้เมตร 60 ครับ ฟันก็ถือว่าโอเคอยู่ เป็นของเจริญชัย 25,000 ต่อรองนะครับ พร้อมย้อยปั่น ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ กะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ หน้าร้านที่มีอยู่กะประมาณห้าหกโตนะครับ แล้วข้างหลังก็มีอีก หลังร้าน ราคาก็ตามที่แจ้งไป ราคาต่อรองได้นะครับ หรือโทรสอบถามนะครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ